สุดยอด และกี่วันจะจะถึงวันทอดกฐิน
สิบสามวัน
อ่าสิบสามวันนี้ เราก็จะต้องรักษากายวาจาใจเราให้ใสใสสะอาดบริสุทธิ์ ในการตรึกระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ทั้งหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินก็ต้องให้เห็นท่านชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลาเลย กายวาจาใจของเราจะได้ใสสะอาดบริสุทธิ์เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนั้นกัน นะจ๊ะ เอาวันนี้ใครนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่บ้าง สาธุใครอาราธนาพระเดชคุณหลวงปู่ขยายใหญ่ขึ้นได้ สาธุอาราธนาท่านให้ย่อเล็กลงได้ สาธุน้อมกายของเราอยู่ในกลางองค์ท่านได้ สาธุอาราธนาท่านอยู่ในกลางกายอากายของเราได้ สาธุให้ท่านใสเป็นแก้วได้ สาธุให้ใสเป็นเพชรได้ สาธุให้ท่านซ้อนๆกันได้ สาธุถูกหลักวิชาเลย ไปทำอย่างนี้นะจ๊ะ ทำทุกวันทำทั้งวันเลย ท่านจะได้เอาเราเนี่ยไปกลั่น ให้ใสๆแล้วก็เชื่อมสายบุญให้กับเรา บุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาด สมบัติคุณสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกายนี่นะจ๊ะ แล้วก็จะแก้ไขวิบากกรรมวิบากมารให้ กับเราด้วย นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะ คำว่าคูณสองเนี่ยบางคนสงสัยว่าจะแจกสององค์หรือ อขอบอกไม่ได้ไม่ได้ องค์เดียว แต่คูณสองนี่หมายถึงว่า เพราะของขวัญรุ่นรวยโคตรนี่เนี่ย ได้มีส่วนผสมของหินอ่อน ที่ท่านนั่งบรรลุธรรม ในโบสถ์วัดโบสถ์บนบางคูเวียงจังหวัดนนทบุรี เหมือนเป็นรัตนบัลลังก์ให้ท่านบรรลุธรรม ตรัสรู้ธรรมเป็นพยานการตรัสรู้ธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเขาลือ โบสถ์พื้นโบสถ์หลังนั้นเพื่อปฏิสังขรณ์ครูพระใหญ่ก็ขอพื้นนี้มา พื้นนี้อ่อนนี้มาแล้วก็เอามาบด ปน มาผสม ทำพระผงของขวัญรุ่นรวยโคตรนี้นะจ๊ะ ทุกองค์ก็จะมีอย่างนี้ และที่ผ่านมาเราก็แจกไปแล้วมอบให้ เมื่อวันศุกร์ที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาสิบวันที่แล้ว รุ่นประกายเพชรม็อบแมป
ครับ
นี่นะจ๊ะ ทั้งผู้นำรถผู้นำบุญแล้วก็ทุกๆคนที่มาร่วมบุญในวันนั้น ซึ่งบางท่านรับไปใหม่ๆยังไม่มีประกายม็อบแมป แต่ไปอธิษฐานจิตก็ม็อบม็อบแมปแมป
ครับ
เกิดขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์จริงๆเออ ที่หนึ่งก็มีส่วนผสมของหินอ่อนที่ท่านบรรลุธรรม แล้วก็สอง มีจีวรหลวงปู่
อ๋อ
มีชิ้นส่วนจีวรหลวงปู่อยู่ใน องค์พระของขวัญ รุ่นนี้
สา
นี่จ้ะ
ธุ
จึงได้ชื่อว่า รุ่นรวยโคตรโคตรคูณสอง
สาธุ
นี่ หินอ่อนเนี่ยเป็นประดุจบัลลังก์ที่ ตรัสรู้ธรรมบรรลุธรรม ท่านนั่งทีเดียว บรรลุ
อ๋อ
แต่จีวรใช้หลายทีเออนี่นะ
อ๋อ ครับผม
ใช้ตลอดชาติเลย ใช้ก่อนหินอ่อน ตั้งแต่บวชมา
ครับผม
ใช้ ทุกวันทุกคืนทุกวันทุกคืนเรื่อยมา ถึงกลางพรรษาที่สิบสองเลยถึงได้นั่งที่หินอ่อน แล้วก็บรรลุธรรม แล้วก็ใช้ตลอดชีวิตกันนั่นเลย ใช้สอนธรรมะใช้ปราบมารก็ จะต้องมีจีวรท่าน ไม่มีไม่ได้ไม่ได้ และจีวรของท่านนี่ มีทุกกายนะ
อ๋อ
พอถึงกายมนุษย์ละเอียดอ่ามีจีวรอีก
โอ้
เออเป็นพระ
อ๋อ
ข้างในเป็นพระนะ ไม่เหมือนกายมนุษย์ละเอียดของเราหรอก อืม ท่านเป็นพระ แล้วก็ไปเรื่อยๆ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 โอ้ ซ้อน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 กันอยู่ นับไม่ถ้วนเลย โดยเฉพาะกายของท่านที่ ประกอบวิชาธรรมกายไป แล้วก็ยังไปซ้อนกับพระนิพพาน แล้วก็ พระผู้ ปราบมาร เป็นทีมแหละ เนื่องไปถึงที่ ที่ส่งท่านมา สั่งท่านมานี่นะ เออให้มาทำภารกิจ พิเศษนี่ ปราบมาร มารห้าฝูง
ครับ
ต้นเหตุของมารห้าฝูง
โอ้
มารห้าฝูงมีอะไรบ้างกทมขออ อาก
กิเลสมา
อืม ท
เทวบุตรมา
ม
มัจจุมา
ขอ
ขันธมา
อ
อาภิสังขารมา
จ้ะอันนี้แค่เป็นเครื่องมือของ มาร ที่อยู่ฉากหลังเนี่ย ปราบนี่ท่านก็จะไป ไปถึงต้นเหตุฉากหลังในฉากหลังนี่แหละ ที่ส่งเครื่องมือมารห้าฝูงมา ปกครองสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่เนี่ย นี่แหละจ้ะ ก็จะไปซ้อน ตรงนั้นเลย ฝ่ายโอ้เยอะแยะนับไปถ้วน เพราะนั้นจึงใช้คำว่าคูณสอง
สา
นี่แหละจ้ะ จะมอบให้ในวันที่ท่านปลื้ม เออถ้าไม่ปลื้มไม่มอบ
อา
อ่า นี่นะต้องทำให้ท่านปลื้ม ในวันกฐินที่จะถึง ปีนี้ตรงกับอาทิตย์ต้นเดือนที่สองพฤศจิกายน เหลือเวลาอีกสิบสามวันนี้นะอีกสิบสามวันจะต้องทำให้ท่านปลื้มพอท่านปลื้มปุ๊บอ่ะ เออเอามอบให้เลย
สา
นี่นะ เออนี่สำคัญสำคัญทีเดียวแหละ